ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เลี้ยงปลากัดได้ประสบความสำเร็จมากๆ คือ ปลากัดสองตัวออกลูกมาตัวเดียว แต่ว่า โตไวมาก ไวจน งงมาก นี่ครับ แม่ปลาเนี่ยอยู่ตรงมุมทางขวาเนี่ย กำลังลอยขึ้นมานะฮะ แล้วก็ พ่อปลาจะอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆนี้ ก็คือที่เห็นตัวใสๆเมื่อกี้นะครับ ปรากฏว่า ลูกปลาเมื่อวานนี้ที่ออกไข่มาเต็มเลยนี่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 ไข่ออก ลูกปลาอยู่กับไข่นะครับตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ พ่อปลาอยู่กับไข่ถ้าสังเกตดีๆฮะเห็นไข่ปลาอยู่ซ้ายมือใกล้ๆกับพ่อปลานี่แหละ นะครับเนี่ยพ่อปลากำลังเหมือนกำลังเก็บไข่เลย แต่ลูกที่ฟักออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัว ใหญ่มากครับ ใหญ่จนอึ้งครับตะลึงเลย นี่ครับลูกมันโอ้โหดูสายตาที่มันมองผมดิ ดูสายตาที่มันมองดิครับ คือปลาทำไมออกลูกมาตัวเดียวใหญ่ขนาดนี้ ในช่วงคืนเดียว พริบตาเดียวเอง เออ ทำไงกับรายการนี้ดีเนาะ ดูครับดูสายตามัน จ้องเขม็งมันโกรธใครมา โฟกัสไปที่ตาของมันนะครับ ปลากัดโตไวมาก